จังหวัดหนองคายนะครับเพิ่นกะให้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทาบอนะครับร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาจังหวัดชัยภูมินะครับพร้อมทั้งคณะน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบแปด นะครับพร้อมทางบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดนะครับจะทำโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทาบออำเภอทาบอจังหวัดหนองคายนะครับนายรัฐศาสตร์ชิดชูนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทาบอร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาชัยภูมินะครับพร้อมพร้อมทั้งน้องๆนักศึกษานะครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบแปด และบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดจัดขึ้นครับสำหรับโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ นะครับผมจัดขึ้นในเทื่อนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสนะครับวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งข้อมูลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เพิ่นกระบุนะครับว่าโรคตาต้อกระจกนะครับเป็นปัญหาที่สำคัญโดยเฉพาะผู้สูงอายุโดยแต่ละปีก็จะมีผู้สูงอายุนะครับราวกว่า หกหมื่น คนมีความเสี่ยงที่จะเป็นผู้ป่วยตาบอดตาต้อกระจกรายใหม่นะครับและจำเป็นที่จะต้องรับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนตาอย่างเร่งด่วนนะครับทั้งนี้นะครับโครงการนี้นอกจากสิบรรลุเป้าหมายเพื่อซอยลดและกะ เพื่อซอยเหลือและลดจำนวนผู้ป่วยนะครับผมที่รอคิวผ่าตัดในโรงพยาบาลแล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงการประสานความร่วมมือนะครับระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนำไปสู่การพัฒนาบริการที่สิส่งผลให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรับบริการและการรักษาได้อย่างมีคุณภาพและครอบคลุมไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยทั้งหมดนี้นะครับผู้ป่วยที่สูงวัยเข้าร่วมโครงการอยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย นอกจากการสนับสนุนโครงการดังกล่าวแล้วนะครับทางวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบแปด นะครับเพิ่นก็ยังได้มอบเครื่องฟอกไตจำนวน สาม เครื่องนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทาบอเพื่อสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพร้อมมอบเงินจำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับให้แก่มูลนิธิพิทักษ์ดวงตาเพื่อใส่ในโครงการนี้และมอบเงินจำนวน ห้าแสน บาทให้กับมูลนิธิจันเจริญสิริชนะนะครับเพื่อการศึกษาอีกนำ
อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ เรื่องของสายตานี่ก็สำคัญนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าวัยเฮาเองนี่ก็สำคัญคือกันน้องโอ